Hola สวัสดีค่ะ เรียนภาษาสเปนใน 1 นาทีวันนี้เรามาเรียนกันต่อนะคะ ใน EP ที่ 2 ของคำกริยาที่ใช้กันบ่อยๆนะคะ เริ่มต้นที่คำว่า มาถึง
Llegar.
ทิ้งหรือปล่อย
Dejar.
ถือ
Llevar.
พบ
Encontrar.
ตาม
Seguir.
วางหรือใส่
Poner.
อยู่
Quedar.
ดูเหมือนหรือคล้ายๆ
Parecer.
พูด
Hablar.
คิด
Pensar.
กลับมาหรือ return
Volver.
รู้จัก
Conocer.
ออกจาก
Salir.
เอาหรือดื่มในภาษาอังกฤษก็คือ take หรือ drink ค่ะ
Tomar.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำกริยาที่ใช้กันบ่อยๆนะคะ ถ้าใครมาสเปนนะคะ รับรองได้ใช้คำเหล่านี้แน่นอนเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
Adiós.
Adiós.